สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวนะครับผมอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้มีจี้ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสองจี้นะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่บอกได้เลยว่าสาย victory ก็คงกลัวจี้นี้กันอยู่บ้างเพราะว่ามันคือจี้รปภก็รปภนะครับผมก็จะมีโดรปภเบ็ดเสร็จนะครับผมกับบัตรเชิญรปภเบ็ดเสร็จเนาะเราก็มาดูกันที่บัตรเชิญกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมความสามารถของบัตรเชิญรปภเบ็ดเสร็จก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะจ่ายค่าทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียกศัตรูมาแบบสุ่มหนึ่งคนตรงแลนด์มาร์คตรงนั้นนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเกิดการแจ้งเตือน victory นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกักขังฝ่ายตรงข้ามในกรงทั้งหมดหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่พื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มค่าผ่านทางเมืองคูณแบบฟิตนะครับผมสี่เท่าเนาะก็คือศัตรูจะดูดค่าผ่านทางเมืองคูณไปก่อนนะครับผมคูณสี่เท่าค่อยติดทีหลังนะครับผมก็มาแบบรูปแบบ Limited Edition ด้วยก็คือน้องตัวนี้ห้าบัตรเชิญรปภใส่แว่นกันแดดนะครับต่อไปก็จะเป็นโดรปภเบ็ดเสร็จนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเติมนะครับผมตามศัตรูเนาะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลเมื่อฝ่ายตรงข้ามเกิดการแจ้งเตือน victory นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกักขังศัตรูไว้ในกรงนะครับผมจำนวนจำกัดหนึ่งครั้งแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมใน turn ของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างแลนด์มาร์คทันทีแล้วก็เคลื่อนย้ายก็คือความสามารถในการ drop นั่นเองอ่ะก็จะมาอีกหนึ่งรูปแบบนะครับผมก็ Limited Edition เนอะรปภ Headphone นะครับผมก็คือใส่หูฟังเนาะอืมอันไหนดีนะอันไหนดีนะอันไหนดีนะไปดูวิธีการหากันก่อนดีกว่านะครับผมวิธีการหาของเรานะครับผมสามารถหาได้แบบยากๆนิดหน่อยนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมตารปภนะครับผมทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันแล้วก็เอามาแลกนะครับผมส่วนตารปภต้องสะสมตั้งแต่ตำรารปภคลาสหนึ่งถึงกับต้องเรียนเลยเหรออ่ะรปภคลาสหนึ่งนะครับผมห้าอันเนาะแล้วก็เอามาอัพเอามาแลกเป็นตรานะครับผมแล้วก็ส่วนตาคลาสสองกับตาคลาสสามนะครับผมก็เอามาแลกเป็นตำรารปภคลาสหนึ่ง A บวกหนึ่งอันก็จะหาห้าอันก็ห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับผมอย่างละยี่สิบห้าอันก็ปิดรปภไปได้เลยส่วนใครก็ตามที่ไม่อยากได้รปภนะครับผมเราก็ยังมีจี้อื่นที่กลับมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นโดรนฟุตบอลทาสีนะครับผมโดรนยิงธนูสุดแสนน่ารักรองเท้าโลกโคนะครับผมแฮมสเตอร์ดอก super dimension บัตรเชิญฟองสบู่ระเบิดนะครับผมแล้วก็ biker กระต่ายชมพู จี้นี้น่าสนใจให้กับ พระอภัยนะนี่เพราะว่าพระอภัยไม่มีการป้องกัน debuff นะครับผม เอามาให้ก็น่าจะดี เฮ้ยแต่อย่าลืมนะครับผมอีเวนต์นี้มันก็หายากตามปกตินั่นแหละนะ นี่ก็อัปเกรดเป็น Limited Edition นะครับผมโดยซื้อหัวใจอัญเชิญมานะครับผมในราคาประมาณสามสิบกว่าบาทเนาะ อีเวนต์นะครับผมได้จากการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนตรงไหนนะ อ๋อ <laughs> แลกเปลี่ยนตรงนี้ไงก็คือปิดจี้ใดจี้หนึ่งก็จะได้ตา S หนึ่งอันนะครับผมเอาตา S สะสม ตั๋วสุ่มจี้สุดฮิต อุ้ย ได้แน่นอนสามอันสุดท้ายนะครับผมก็อย่าเลยดีกว่าเนาะ อืม เขาเอามาให้เราสะสมสติกเกอร์นั่นแหละส่วนลุงนั้นผู้ที่ไม่เคยนะครับผมสะสมสติกเกอร์ครบสักทีก็ชวดไปเลยนะครับผม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรและอยู่ในนี้อีกประมาณอุ้ยเยอะนะครับผมแต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะเนาะ ให้ทำไงได้ล่ะ ก็ต้องปล่อยมันไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนั้นอยากจะปั้นตัวละครให้เก่งขึ้นก็อย่าลืมหาจี้มา support ตัวละครที่เราเล่นด้วยนะครับผมลาก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าของทุกคนมีความสุขและไม่เป็นสติเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยเพราะว่าตะโกนแข่งกับฝนตกนะครับผมอ่าพูดถึงเรื่องฝนก็ อ่าพื้นที่เสี่ยงนะครับผมเฝ้าระวังน้ำท่วมก็ระวังกันด้วยกันละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักแล้วอันนี้ก็คือยังไม่ใช่พายุใช่ไหม มันจะมีหน้าพายุอีกนะครับผมไม่รู้ว่าจะ ท่วมหรือเปล่า ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ นะครับผมจุ๊บๆ